ทางมาอีกท่านหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือสมศักดิ์ ท่านสจ.สมศักดิ์มุทุสิทธิ์นะคะ ได้เดินทางมาถึงหน้าโครงการของเราแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับด้วยค่ะ
สจ. อาร์ตมาแล้วครับเกตสจ.อาร์ตเรามาแล้วครับพี่น้อง ช่างถ่อ
ค่ะสจ.นะคะขวัญใจของพี่น้องทุกๆท่านนะคะ ในส่วนของอำเภอเขื่องในของเรานะคะค่ะในส่วนนี้นะคะท่านนายอำเภอนะคะ ประธานในพิธีนะคะ ก็กำลังเดินทางจะมาถึงนะคะ
ท่านสจ ที่มาฮอดแล้ว
ณ
คือ
สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนตำบลสร้างถ่อของเราแล้วนะคะค่ะแม่ๆของเราพร้อมหรือยังคะ
ท่านสจสมศักดิ์มุทิสิทธิ์ หรือท่าน ก็คือท่าน
พร้อมหรือยังครับ
สจจักรพันธ์
ค่ะพร้อม
อาจารย์
ทวี
แล้วนะ
นักดนตรีพร้อมหรือ
ศรีครับ
คะ
ยังครับ
ที่ใส่เสื้อสีแดง
พร้อมทุกฝ่ายพร้อมดนตรีมาครับ
ทั้งสองครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงฮอยกอดภูยอดรวยค่ะ
สวดสวด
จากนี้ชมการแสดง จากนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุครับ
เมื่อสักครู่นะคะฮอยกอดภูยอดรวยนะคะ จากเด็กๆศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะคะ รอบที่2ค่ะฮอยกอดภูยอดรวยจากโรงเรียนผู้สูงอายุค่ะ
ยัดกันมากอยู่วันนี้ <laughs> อ้าวเยี่ยมเยี่ยมครับ ครับตอนนี้ท่านนายอำเภอเดินทางมาถึงแล้วนะครับให้ท่านนั่งพักสักครู่นะครับพักท่านนายอำเภอครับพักดื่มน้ำดื่มท่าสักครู่นะครับ
ท่านนายอำเภอเดินทางมาถึงครับ
นักกีฬาเตรียมตัวเลยนะครับ ยืนเลยนะครับ เตรียมเข้าพิธีเปิด เข้าสู่พิธีเปิด
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับคุณแม่จากโรงเรียนผู้สูงอายุค่ะ คุณแม่ยืนอยู่อีกสักนิดนึงนะคะเพื่อรับรางวัลนะคะ
เรารับ รางวัลนะครับ รับรางวัลเรียนเชิญท่านกำนันตำบลสร้างถ่อนะครับ ท่านสมศักดิ์นันโทนะครับ มอบรางวัลให้ชุดการแสดงของโรงเรียนผู้สูงอายุขอกราบเรียนเชิญครับผม ตัวแทนหนึ่งท่านครับ ตัวแทน ของโรงเรียนผู้สูงอายุหนึ่งท่าน
ค่ะได้ยินเสียงแว่วๆจากคุณแม่ของเราบอกว่าขนาดบ่ได้ซ้อมเด้นี่เพิ่นว่าเนาะค่ะ
โอ้ ยเต้นบักงามหนึ่งนะครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับแม่ๆจากโรงเรียนผู้สูงอายุอีกรอบหนึ่งค่ะขอบพระคุณท่าน
ขอบพระคุณท่านกำนันนะครับท่านกำนันสมศักดิ์นันโทครับกลับเข้าที่ครับเตรียมพิธีเปิดนะครับ
กำนันค่ะ
นักกีฬาทั้งหมดลุกครับลุกครับ
ครับขอขอบคุณครับ
พิธีเปิดคงไม่ยาวนะครับแป๊บเดียวนะครับ
ท่านผู้ชม ที่ครบครับ
นักกีฬาทั้งหมดแถวตรง
เป็นการแสดงของนักเรียนเรียนผู้สูงอายุครับในงานพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาขององค์การบริหารส่วนตำบลสังทอครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ